ราศีตุล ราศีตุลนั้นก็คือผู้ที่เกิดในวันที่ 23 กันยายน ไปจนถึงวันที่ 22 ตุลาคม และเป็นธาตุลม สำหรับลักษณะนิสัยของชาวราศีตุลนั้น ชาวราศีตุลนั้นชอบอิสระ ชอบการเปลี่ยนแปลง เบื่อง่าย ไม่ชอบอยู่ในกรอบ มีความคิดเป็นของตัวเอง เชื่อมั่นในตัวเองสูง ทิศทางและแนวโน้มของดวงชะตานั้นในช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นไป ดวงชะตาของชาวราศีตุลต้องบอกว่าชาวราศีตุลนั้นคือหนึ่งในราศีที่ในช่วงนี้มีดวงเกณฑ์ที่ดีอย่างมาก หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอยู่ในช่วงดวงชะตาขึ้น พุ่งแรง หลายสิ่งหลายอย่างเป็นใจให้กับชาวราศีตุลในทุกๆด้าน ก็ขึ้นอยู่กับชาวราศีตุลแต่ละท่าน ว่าจะคว้าโอกาสได้มากน้อยเพียงใด ชาวราศีตุลนั้นในช่วงถัดจากนี้ไป ดวงชะตาหลุดพ้นจากดาวมฤตยู เรียกได้ว่าดวงชะตานั้นฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้ง เป็นราศีที่ถือว่าหากคิดจะทำอะไรจริงจัง หากมีความตั้งใจ มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากกว่าคนอื่น ชาวราศีตุลนั้นในช่วงถัดจากนี้ แม้จะเป็นดวงชะตาในด้านต่างๆ โอกาสจังหวะ หรือแม้แต่ทิศทางแนวโน้มต่างๆ อยู่ในเกณฑ์ที่ดี และหากจะพูดถึงการงานของชาวราศีตุลในช่วงถัดจากนี้ไป การที่ชาวราศีตุลนั้นมีความกล้าคิด กล้าทำ กล้าแสดงออก มีความคิดอยู่นอกกรอบอยู่สม่ำเสมอ นั่นจึงทำให้ตัวของชาวราศีตุลนั้นค่อนข้างที่จะมีความก้าวหน้าในการงาน มีความโดดเด่น ก็ถือว่าความสามารถของชาวราศีตุลนั้นจะไปเข้าตาผู้บริหารไปเข้าตาของหัวหน้าทำให้การทำงานของชาวราศีตุลในช่วงถัดจากนี้ไป จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลง จะเริ่มมีการทดสอบ มีการทดลองความสามารถ หากชาวราศีตุลสามารถผ่านด่านการทดสอบได้ เชื่อว่าในระยะเวลาอีกไม่นาน การงานของชาวราศีตุลนั้นจะมีเกณฑ์ปรับเปลี่ยนได้เป็นหัวหน้าได้เป็นคนที่มีความรับผิดชอบในเกี่ยวกับงานมากขึ้น แต่ในช่วงนี้ชาวราศีตุลยังคงต้องสะสางกับงานต่างๆที่ยังคงค้างคาอยู่ ส่วนหนึ่งก็จะเป็นงานของคนอื่นที่มาอาศัยไหว้วานให้ชาวราศีตุลต้องช่วยเหลือต้องเข้าไปมีส่วนร่วมต่างๆ ก็เรียกได้ว่าในช่วงนี้ชาวราศีตุลยังคงต้องปวดหัวยังคงต้องกุมขมับกับงานที่ล้นมือกับงานที่มีจำนวนมาก และในช่วงขณะเดียวกันนี้ ชาวราศีตุลยังคงต้องมีการทำงานที่พบเจอกับบุคคลมากหน้าหลายตา มีการทำงานในส่วนที่ไม่เคยทำ หรือมีงานบางอย่างที่เข้ามาทำให้ชาวราศีตุลนั้นต้องมีการเดินทางที่บ่อยขึ้น มีการออกไปประชุม หรือมีการออกไปพบกับลูกค้ามากขึ้นเป็นพิเศษ แต่ชาวราศีตุลก็จะพบข้อดี นั่นก็คือการที่ชาวราศีตุลได้พบเจอพบปะกับผู้คนมากหน้าหลายตานั้น จะทำให้ชาวราศีตุลนั้นพบเจอกับโอกาสสร้างรายได้ พบเจอกับช่องทางทำเงิน หรือแม้แต่จะพาตัวของชาวราศีตุลนั้นเข้าไปอยู่ในจุดที่ดี เข้าไปอยู่ในจุดที่มั่นคงมากกว่าเดิม ก็เรียกได้ว่าการที่ชาวราศีตุลนั้นมีนิสัยชอบคิดนอกกรอบ มีนิสัยเชื่อมั่นในตัวเอง และไหวพริบดี มีความสามารถในตัว ทำให้ชาวราศีตุลนั้นจะพบเจอช่องทางในการทำเงินมากมาย ในขณะที่การงานของชาวราศีตุลนั้นในช่วงนี้ถือว่าดี มีเกณฑ์ที่จะก้าวหน้า มีเกณฑ์ที่จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี แต่ชาวราศีตุลท่านก็ต้องระวังปัญหาที่จะเกิดขึ้นกับท่านเช่นกัน ปัญหาที่จะมีเกณฑ์เกิดขึ้นในช่วงนี้มี2ข้อที่ถือว่าท่านจะต้องระมัดระวัง ข้อที่1นั่นก็คือปัญหาส่วนตัว ชาวราศีตุลมีเกณฑ์ที่จะต้องพบเจอกับปัญหาทำให้เดือดเนื้อร้อนใจ กลุ้มใจกังวลใจ ก็จะเกิดจากเรื่องภายในครอบครัว เรื่องส่วนตัว หรือแม้แต่ปัญหาจากคนใกล้ตัว เครือญาติต่างๆ นำปัญหาเข้ามาทำให้ชาวราศีตุลต้องปวดหัวต้องมีความเครียด ปัญหาเหล่านั้นจะส่งผลลุกลามไปถึงการทำงาน ไปทำให้งานสะดุดได้ ไม่ว่าจะเป็นการหยุดงาน การมาทำงานสาย การขาดลา ทุกอย่างค่อนข้างที่จะมีผลเกี่ยวกับงานในระยะยาว ก็ขอให้ชาวราศีตุลแบ่งเวลางาน แบ่งเวลาส่วนตัว เพราะว่าหากมีปัญหาขึ้นมาแล้ว งานที่กำลังดี อะไรที่กำลังดีนั้น มีเกณฑ์จะเกิดการสะดุดได้ และข้อที่2 ชาวราศีตุลนั้นต้องระวังความเคยชิน การทำงานรูปแบบเดิมๆ การทำงานที่ไม่ค่อยเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนมือ ชาวราศีตุลต้องระวังความเคยชินต่างๆ จะทำให้เกิดงานผิดพลาด หรือแม้แต่งานที่เป็นรูปแบบใหม่ๆ งานที่ไม่เคยทำ งานที่ต้องมีการทดลองทดสอบ ชาวราศีตุลต้องรับฟังความคิดเห็นจากคนอื่น อย่าเชื่อมั่นในความคิดของตนเองมากเกินไป ระวังเรื่องความใจร้อนความวู่วามการกล้าตัดสินใจทุกอย่างต้องอาศัยคนที่มีความรู้มีประสบการณ์เข้ามาช่วยเหลือเข้ามาช่วยคิดการที่ชาวราศีตุลเร่งรีบหรือมั่นใจในตัวเองเกินไปก็อาจจะทำให้เกิดข้อผิดพลาดเกี่ยวกับงานได้ ระวังงานจะถูกตีกลับระวังงานจะไม่ผ่าน ก็ขอให้ชาวราศีตุลระมัดระวังปัญหา2ข้อนี้เอาไว้ด้วย สำหรับการเงินของชาวราศีตุลในช่วงถัดจากนี้ไปถึงแม้ว่าเกณฑ์ดวงชะตาของท่านนั้นในช่วงถัดจากนี้ ท่านจะมีเงินเข้ามาหลากหลายช่องทาง ท่านจะสามารถพบเจอกับการหาเงินที่ง่ายกว่าในช่วงที่ผ่านมาแต่ท่านก็ต้องใช้เงินอย่างประหยัดท่านจะต้องรู้จักเก็บรู้จักออมในช่วงนี้หากท่านหาเงินได้จำนวนมากท่านก็ควรที่จะเก็บควรที่จะออมควรที่จะแบ่งเงินบางส่วนไปลงทุนไปต่อยอดทำให้เงินต่อเงินท่านต้องระวังปัญหาในการจับจ่ายต่างๆการใช้จ่ายจิปาถะที่ออกไปในแนวฟุ่มเฟือย ท่านต้องระวังให้ดี การกินเลี้ยงสังสรรค์ต่างๆการเป็นสายเปย์ต่างๆนั้นท่านจะต้องตัดในส่วนนี้ออกไป เพราะว่าเกณฑ์ดวงชะตาของท่านในไม่ช้านี้ ดวงชะตาของท่านมีเกณฑ์จะต้องได้ใช้เงินก้อนอาจจะเป็นการซื้อบ้านการซื้อรถการซื้อสิ่งของเครื่องใช้ที่มีความจำเป็นที่ต้องใช้เงินจำนวนมากไม่ว่าจะเป็นการดาวสิ่งของหรือการวางเงินมัดจำต่างๆในช่วงถัดจากนี้ไปดวงชะตาของท่านท่านจะได้ของใหญ่ เรียกได้ว่าจะเป็นทรัพย์สินของมีค่าต่างๆท่านจะได้ครอบครองสิ่งของเหล่านั้นแต่ก็ต้องแลกกันด้วยการที่ท่านนั้นจะต้องมีค่าใช้จ่ายในบางส่วน ก็ถือว่าหากถึงวันนั้นจังหวะเวลานั้นมาถึง ท่านจะได้ไม่ต้องมีการติดขัดในการเงินไม่ต้องไปหาหยิบยืมใครก็ถือว่าในช่วงที่ท่านหาได้เก็บได้ให้ท่านออมให้ท่านเก็บ เชื่อว่าอนาคตอันใกล้นี้ท่านมีเกณฑ์จะได้สิ่งของใหญ่ ได้ทรัพย์สินของมีค่าที่เป็นของใหญ่มาครอบครองอย่างแน่นอน สำหรับความรักของชาวราศีตุลในช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์ไปจนถึงช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์นั้น ต้องบอกเลยว่าเดือนแห่งความรักเดือนนี้ค่อนข้างที่จะทำให้ชาวราศีตุลนั้นมีเสน่ห์เป็นอย่างมาก หลายคนอยากจะเข้ามาหาหลายคนอยากเข้ามาทำความรู้จัก นั่นจึงทำให้เกิดความวุ่นวายตามมาชาวราศีตุลนั้นท่านต้องระวังการบริหารจัดการเวลาส่วนตัวระวังจะไปปะปนกับเวลางาน ซึ่งนั่นจะทำให้เกิดปัญหาตามมาได้ และการใช้จ่ายต่างๆท่านต้องระวังการที่ท่านเป็นสายเปย์หรือการที่ท่านมีการเดินทางไปสถานที่ต่างๆอยู่เป็นประจำไปท่องเที่ยว ท่านนั้นต้องระวังค่าใช้จ่ายที่จะเกิดขึ้นจะทำให้เกิดความฟุ่มเฟือยเกิดขึ้นระวังการเงินในช่วงที่เหลือของเดือนจะทำให้เกิดการสะดุดจะทำให้หมุนเงินไม่ทันได้ ก็ขอให้ท่านนั้นใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท ใช้ชีวิตอย่างมีสติ หากท่านทำบัญชีรายรับรายจ่าย การเงินของท่านจะไม่ติดขัดจะไม่ฝืดเคืองอย่างแน่นอน สำหรับการเสริมดวงของชาวราศีตุลนั้น สิ่งที่ชาวราศีตุลควรจะทำในช่วงนี้ก็คือ ชาวราศีตุลควรที่จะไปปิดทององค์พระประธาน ไปกราบไหว้องค์พระประธาน เพื่อสร้างความเป็นสิริมงคล เสริมดวงในทุกๆด้านให้กับตัวเอง และชาวราศีตุลควรจะมีเครื่องรางของขลังที่เกี่ยวกับการเรียกโชคลาภติดเนื้อติดตัวไว้ เพราะชาวราศีตุลนั้นในช่วงนี้ เกณฑ์ดวงชะตาด้านโชคลาภถือว่าดี การที่มีเครื่องรางของขลัง ก็ถือว่าเป็นการช่วยให้ชาวราศีตุลนั้นรู้สึกสบายใจ และในทางความเชื่อ เป็นการดึงดวงชะตาด้านโชคลาภให้ชาวราศีตุลนั้นพบเจอกับโชคลาภได้ง่ายขึ้นกว่าเดิม ซึ่งการพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีตุลนั้นทั้งหมดก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณ ดวงชะตาของชาวราศีตุลนั้นถือว่าในช่วงนี้ ถามหาเงินก็จะได้เงิน ถามหาทองก็จะได้ทอง อยู่ที่ชาวราศีตุลจะไขว่คว้าได้มากน้อยแค่ไหน ก็ถือว่าดวงชะตาของท่านนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอย่างมาก หากชาวราศีตุลท่านใด คิดว่าคำทำนายคำพยากรณ์ในคลิปนี้เป็นมงคลสามารถรับเอาไว้ได้ ก็ขอให้ชาวราศีตุลตั้งจิตให้มั่นแล้วพิมพ์คำว่า ต่อแต่นี้ไป ดวงชะตาของข้าพเจ้าจะเปิด ดวงของข้าพเจ้าจะเรียกเงินเรียกทอง ข้าพเจ้าจะรวยเดินหน้าไม่ถอยหลัง รวยยิ่งยิ่งขึ้นไป ก็เพื่อให้ชาวราศีตุลนั้นพบเจอกับสิ่งที่ดี ดวงชะตาดึงดูดกับพลังงานดีๆที่อยู่รอบๆตัว ก็ขอให้ชาวราศีตุลทุกท่านมีความสุขความเจริญ และพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ